ช่วยทำบุญทำทานให้กับคนยากคนจนด้วยนะจ๊ะ นึกซะว่าเมตตาคนเฒ่าคนแก่นะทำบุญได้บุญ ฉันเคย กินดี อยู่ดี แต่กลับไม่มี ที่ อยู่ บทเรียนชีวิต ที่น่ารู้ ผู้ชม จงรู้ อย่างฉัน ออกมาขอทาน อายเหลือทนเพราะฉัน ไม่ใช่คน พิการ เมตตาคนยากคนจนด้วยเถอะจ้ะ
ได้สิจ๊ะ
เมตตาคนแก่ด้วยนะจ๊ะ
น้องเอฉลามขาว
โอป้า
มังสิทู
จ้า ป้า
ตัวที่สอง
จ้า
เมตตาด้วยเถอะจ้า
สงสารจริงนะ นึกเวทนาปราณี กับป้า คนนี้จริงนั้น ถอดธรรมรง
เมตตาด้วยนะจ๊ะ
มอบให้เป็นของ ชัย
ศรีอุสา
เพคะเสด็จพี่
ขอทานคนที่ผ่านมา เจ้าก็ถอดสร้อยพระสอคอเพชรให้กับมัน พอมาถึงขอทานคนนี้ เจ้าก็ถอดธรรมรงค์วงทองให้กับมัน
ใช่เพคะ
หากแม้เดินต่อไปข้างหน้า ทรัพย์สินสริงคารไม่มีที่จะให้มันแล้ว เจ้าไม่ต้องเปลื้องผ้าให้มันเลยนะ
เอาสิเพคะ จะทำอะไรหม่อมฉัน เสด็จพี่ ว่าหม่อมฉันเกินไปแล้วนะเพคะ เสด็จพี่ไม่เคยให้เกียรติหม่อมฉันเลย และไม่เคยให้เกียรติใครทั้งนั้น หม่อมฉันบอกแล้วไงเพคะ ถ้าเสด็จมาแล้ว มาสร้างปัญหาก็ไม่ต้องมา นับจากนี้ต่อไปเราสองคนไม่ต้องมาเดินร่วมทางกันอีกต่อไปเพคะ
ศรีอุสา
ขอตัวนะเจ้าค่ะ
ช้าก่อนนี้ท่านขอทาน ธรรมรงค์วงนั้น มิเหมาะสมกับคนเยี่ยงมึง เพราะฉะนั้นข้าขอคืน
แต่พระองค์ไม่ใช่เจ้าของหม่อมฉันคงคืนให้ไม่ได้หรอกไหมคะ
กูไม่ได้มาขออนุญาตนะแต่กูมาขอคืน
อย่าไหมคะอย่า โอ๊ยโอ๊ย ลูกแม่
หยุดนะ
ลูกแม่ ฉันเหมือนพ่อเหลือเกิน ต้องตกตะลึง ตาแล
วาจาโอหัง
เราจ้องแต่ พระพักตร์ มองรถช่างน่า รัก ทั้งยศศักดิ์ สองสิ้น มองพระพิราชก็ผ่านพ้น ช่าง งาม ประดุจดวงจันทร์ ดูพระ ขยง กองมัน ประดุจดังคัน สอดสิน ตา ดำสนิท ช่างติดเสน่ห์ ไม่ผิด พี่แต่ โอ้ยิน ไม่น่าจะเหมือนพ่อเหลือเกิน
เงาหัวเขา
ลูกแม่
กระทือบาดกลาดเกลียวพระไม้ มาเที่ยว เปลืองทุกข์ หาความสุข สำราญ อยู่ณสถาน ท้องถิ่น แต่ดันมาเจอ ยาจก อีวะนิพง หมดสภาพ ไม่อยากทำบาป บากบัน จะหาว่าฉัน บ้าบิน ชาอีสะเก็ด เศษพง ที่อยู่ในดง กลางดิน
มันจะมากเกินไปแล้วนะ เมื่อสิ้นกระแสสุรเสียงแทบแตกเป็น เสียงประสา น ฟังเอ่ยออดอรสราชมาสับประมาทดู หมิ่น ทำคุยเคือง เรื่องอำนาจมาบริพาทปากถอย ไอเด็กถอยพูดทางทาง มันน่ากระชากดึงลิ้น หน้าขาวเป็นใหญ่ แต่ใจเหมือนยักษ์ไม่ผิดสุนัข สีดิน ไอเด็กปากไม่สิ้นปีน้ำตก
ฟังวาจาขานโจทย์ของอีนางโคตรปากจัด ขอบคุณครับ ทำปากกล้า มาด่ากาด มาสบประมาทมองหมิ่น กูไม่ได้อำ เดี๋ยวคำไม่ออกฟังคำกูบอก ไม่บางพ่อเราก็เด่นเป็นคนดัง ที่นามว่ามังรามิน
ลูกใครนะ
กูนามว่าโอรสมังสิงห์ทอง เป็นบุตรชายของเสด็จพ่อมังรามิน
สันดานมึงเลวเหมือนพ่อมึง ทุย
หยุดนะมึง
มึงเป็นได้ก็ลูกไอ้โจรปล้นแผ่นดิน
กูไม่ใช่
มึงเป็นลูกไอ้โจรปล้นแผ่นดิน
ไม่จริง
ลูกไอ้โจรปล้นแผ่นดิน
ทั้งสารพัด ตัดพอ มาด่าถึงพ่อพูดพร่ำชะอีพยอง ต้องขยำวาจาทั้งสาม เลวติน อีไพรใจพานต้องเอาขวานผ่าควักใจ ให้กลาง มันจริง
มึงลูกไอ้โจรปล้นแผ่นดิน
กูบอกให้หยุด
มึงลูกไอ้โจรปล้นแผ่นดินมึงลูกไอ้โจร
กูบอกให้หยุด บอกให้หยุด หากแม้วันนี้มึงยังไม่ตาย ตื่นขึ้นมาก็ให้สำนึกไว้เถิดว่า นี่คือบทลงโทษกับไอ้อีที่มันหมิ่นเกียรติกูมังสิงห์ทอง แต่ถ้าหากวันนี้มึงตาย ก็อุทิศร่างกาย ให้เป็นเหยื่อของแหลกามันก็แล้วกัน
เมื่อการเดินลัด ตัดทง หัวใจก็งง ห่วงแม่ เดินขอทาน ทรมานแท้ ต้องยกมือแบง ขอบ้าง สุดจะท้อ ขอหลายที ยังได้ ไม่กี่ สตางค์ เมื่อการเหนื่อยล้าง ตาลอย แข็งใจเดินหน่อย เถิดนา เอ๊ะนั่นใครนอนขวางหน้า หรือเมาสุราง ยังไม่สาง เธอเป็นอย่างไร กันเล่า เมื่อการเดินก้าวเข้าใกล้ ผมต้องตระหนก ตกใจ เมื่อเห็นเลือดไหล อาบรัง โถใครระยำทำผู้หญิง เอาศพมาทิ้ง ข้างทาง ป้าครับ ป้า ป้า มานอนอะไรตรงนี้ครับเนี่ย ป้า แม่แม่ แม่ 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 ทำไมแม่มาอยู่ตรงนี้
ประกาศลูกแม่
แม่ ใครทำแม่มา ทำไมหน้าแม่ถึงอาบด้วยเลือดเช่นนี้ แม่
ประกาศ ตอนนี้แม่ไม่เป็นไรแล้วลูก เรากลับบ้านกันเถอะนะลูกนะ โลกภายนอกมันอันตรายเกินไป กลับบ้านกันนะลูก
บอก
มะกามาเถอะนะครับแม่ แค่ได้รู้มะกาก็จะใจเย็น
คนที่มันทำร้ายแม่ มันบอกว่ามันชื่อมังสินโทลูก กลับบ้านกันนะลูกนะ
ไอ้มังสินทู กูจะไปฆ่ามึง
มังกรอย่าลูกเชื่อแม่มังกร
ชีบา อ้าว ชีบาไม่ได้ตาบอดแล้วหรือ
ข้าพเจ้าชีบากราบขออภัยโทษด้วย ที่เสแสร้งแกล้งตาบอด ด้วยข้าพเจ้าเป็นชาวดงกะเหรี่ยง ไม่เคยได้ออกมาเลย เมื่อมีโอกาสได้เห็นป้ายประกาศ ก็อยากจะพบหน้าสักครา ว่าพระราชธิดาศรีอุสาแห่งปุระอังวะ จะมีสิริโฉมสักเพียงใด แล้วข้าพเจ้าก็ได้เห็นว่า นางฟ้าในคราบของมนุษย์มีจริง ขออภัยโทษด้วยนะพะยะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะชีบา หญิงก็ดีใจ ที่ท่านไม่ได้ตาบอดจริงๆ
วันนี้หม่อมฉัน จะมากราบบังคมทูลลา จะกลับดงกะเหรี่ยงแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ออกมาอีกหรือเปล่า
ทำไมล่ะจ๊ะ
พ่อน่ะสั่งไว้นักหนา ว่าไม่ให้ออกจากดงกะเหรี่ยง และโดยเฉพาะ หม่อมฉันชีบาก็รั้นพ่อออกมา เกรงว่าคงไม่ได้ออกมาอีกเป็นแน่พะยะค่ะ
หญิงเข้าใจท่านแล้วล่ะ
แล้วก็จะเอาสร้อยเส้นนี้ มาคืนองค์หญิงด้วยพะยะค่ะ มันล้ำค่าเกินไป สำหรับชายที่ชื่อว่าชีบาแห่งดงกะเหรี่ยง หากอยู่ในมือของหม่อมฉัน มันก็ไม่ผิดอะไร กับแก้วที่อยู่ในมือของวานอน มันดูไร้ค่า แต่หากอยู่ที่พระศอของพระองค์แล้วไซ มันจะล้ำค่า ประดุจดังเพชร ที่ประดับบนยอดพิชัยมงกุฎแห่งปุระอังวะพะยะค่ะ
ท่านเข้าใจพูดนะชีบา หากเป็นความตั้งใจของเจ้า หญิงก็อนุญาตนะจ๊ะ
คิดซะว่าเป็นของขวัญวันจากลา เอาไว้ดูต่างหน้าเป็นที่ระลึก ขอพระราชานุญาต สวมสร้อยพระสอคอเพชร ด้วยมือของข้าพเจ้าชีบาพะยะค่ะ
ไอ้ชีบา
เสด็จพี่
สยุสา กลับไปพักที่ตำหนักของเจ้า
ระวังตัวด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงข้าหรอก ไป
ทุยไอ้พวก วานิพก ไอ้พวกยาจก กระจอก มึงมากระร่อน หลอนหลอก เป็นควายแหกคอเคียงคู่ ความผิดที่หนึ่ง บุกถึงตำหนัก ผิดสองเล่นรักรวนราม เข้าเขตวังหลวง ห่วงห้ามความผิดที่สาม คิดสู้ ช่างไอ้ ที่บ้า มึงตาไม่บอดใหญ่กล้า มากอด น้องกู ตาไม่บอดนี่หว่า
อวดตัวเป็นดาวสกาวเด่น ที่แท้ก็เด่น ของดาว เบื้องหลังนะชื่อ คงอือชาว อวดเก่งใครเขา เที่ยวคู่ ที่กูเข้าวัง อังวะ ก็เพื่อปะทะ สินทู
หากแม้อยากเจอกูมังสินทูกูจะจัดให้อย่างเต็มที่
กูมาตามคำท้าแล้วมังสิน ไม่ต้องรอและก็ไม่ต้องให้ใครพามา มึงพาตัวกูมา เพื่อรบรอยแค้นที่มึงฝากเอาไว้
แล้ววันนี้มันจะกลับมาก็เพียงร่างที่ไร้วิญญาณเท่านั้น
ช้าก่อนมังสินทู เกิดเรื่องราวอะไรขึ้น
ไอ้บุรุษคนนี้ บุกเข้าเขตวังหลวงมินำซ้ำยังรวมรามพระกนิษฐาศรีอุสาอีกด้วย
กล้าดียังไง มาเกี่ยวพาราสี สีอุสาลูกข้า ไอ้ลูกรอ ชื่อเรียงเสียงไร ลูกเต้าเราใครกันวะ
ข้าชื่อชีบา ลูกของพ่อเตโมยิน หากไม่เป็นการเสียมารยาทจนเกินไป ขอข้าเป็นฝ่ายถามท่านบ้าง
เชิญ
ท่านมีนามใดกันเล่า บุรุษที่ยืนสง่าบนใบหน้ามีหนวดจิ๋มจิ๋มอยู่ริมฝีปาก
เรียกซะน่ารักเชียว
ก็หนวดมันกระจุ๋มกระจิ๋มจริง
หนวดจิ้มข้า กับหนวดจิ้มในรถตู้อันไหนน่ารักกว่ากัน
เจ้ามันจังไรตลอด ไม่น่ารอดเลยไอ้ยอดเจ้าพระยา
เอาจะบอกให้เอาบุญ กูผู้นำแห่งปุระอังวะ มังรามิน
ไอ้โจรปล้นแผ่นดิน หน้าตามึงเป็นอย่างนี้เองเหรอ กินอิ่มเลยสิท่า แก่ตัวก็พุงพุ้ยไอ้โจรปล้นแผ่นดินมังรามิน
<laughs> พระแม่เมือง มันกล้าบังอาจมาเกี่ยวพาราสีลูกเรา เอาไงกับมันดี
หม่อมฉันคิดว่า อย่าให้ถึงขนาดต้องประหัตประหารกันเลย เดี๋ยวประชาชนเขารู้ เขาจะหาว่าเสร็จพี่รังแกคนที่มีทางสู้ โทษอื่นเถิดนะเพคะหม่อมฉันขอ
เอา วันนี้จะไว้ชีวิต เห็นแก่ความดีของเจ้า ที่เย็นนี้สู้อุตส่าห์ขับรถเบนซ์บรรทุกถุงปุ๋ยใส่เสื้อเพชรมาให้ข้า
เป็นเสนียดรถกูยิ่งนะ
<laughs> ช่วยไม่ได้พึกลูกน้องมึงมันลืมไว้ดีหว่า เอาไม่ต้องถึงเอาชีวิต
ถ้าตำรวจค้นรถกูแล้วไปเจอชุดมึงเขาจะเชื่อไหมว่ากูเป็นลิเก
ก็บอกที่เนี่ยชุดของวัฒนาอนันต์ มังสินทู
นอกจากเก่าแล้วยังจะเหม็นอีกชุดมึงเนี่ย
แฟบบ้านมึงไม่ดีสิไอ้พึกเอาแฟบบ้านมึงซักไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องถึงกับฆ่ามันลูกเลย สั่งสอนให้มันเจ็บให้มันอาย แล้วไล่มันกลับไป
น้อมรับพระบัญชา
เอาเทินมังสินทูผู้โอหัง อวดตนมาเป็นขุนขวานแห่งปุระอังวะ แม้วันนี้ร่างของข้า จะแตกยับอาบไปด้วยเลือด หัวใจของข้า จะแตกสลาย ก็ขอแตกเยี่ยงหยด จะไม่ยอมตกเยี่ยงกระเบื้อง
เอ้ย สำคัญตัวผิดไปหรือเปล่าชีบา มึงน่ะเป็นเพียงกระเบื้องที่ตกไม่ใช่หยกที่แตก รู้ไหม มือขวาเนี่ยเขาเอาไว้ทำความเคารพ ส่วนมือซ้ายเขาเอาไว้ชำระล้างสิ่งปฏิกูลสถุนอย่างมึงแค่มือซ้ายก็เกินพอ
อืม
ไอ้มังสินทู ไอ้สินทูดูมึงทำเออกูช้ำใจ หน้ากูยับอับอายเอ้ยใค มอง ไม่มีโอกาสกูจะกลับ มาสนอง กูรับรองจะตามล่า ไอ้สิงทู มึงจำไว้ จำในสิ่งที่มึงทำกับกูวันนี้ไว้มังสินทู
มังสินทู
ขอเดชะพระบิดา พระบิดาให้เกล้ากระหม่อมปล่อยมันไปทำไมไม่ฆ่าทิ้งเสียที่นี่
อารมณ์และโทสะเป็นบ่อเกิดแห่งความประมาท และหายนะมาสู่ชีวิตเรา ทุกอย่างมีเหตุและผล ไอชีบารูปงามผู้นี้ ที่แท้มันคือสายเลือดของไอเตโมยิน ไอเตโมยินอดีตมันคือ ขุนนางในราชวังของพ่อ มันเคยก่อการปฏิวัติยึดอำนาจแต่ทำการไม่สำเร็จ รวม 20 ปีแล้ว ที่มันหนีอาญาแผ่นดินไป อ๋อ ที่แท้ก็ไปพึ่งใบบุญไอ้พวกชาวกะเหรี่ยงแห่งป่าเปตวะนี่เอง สินทูลูกเอ้ย ลูกเสือบาดเจ็บเจ้าว่ามันจะหนีไปไหน
มันก็ต้องกลับไปถ้ำเสือ
ถ้าอยากจะได้พ่อเสือแม่เสือตัวโต ก็ต้องสะกดรอยตามไอ้ลูกเสือตัวนี้ไป ลูกเอ้ย
พระเจ้าค่ะ
ชีวิตไอ้ชีบาเป็นของเจ้า ส่วนไอ้เตโมยินเป็นของพ่อ ไป สะกดรอยตามมันไป แล้วล้างมันไม่สิ้น
น้อมรับพระบัญชาพระเจ้าค่ะ
<laughs>